วัสดีผมพบอีกแล้ว Top Auto Shop แปดริ้วรถแต่งซิ่งแต่งผีต้อง Top Auto Shop แปดริ้ว วันนี้ผมพามาชม Honda Jazz GD ปี ศูนย์สี่ ท็อปสุดออโต้ไมเลสสองแสนหก สีน้ำเงินเดิมโรงงาน ลิ้นหน้าซามูไรโลโก้เฮดแดงฟิล์มรอบคันสติกเกอร์ท้ายเสาสั้นเรียบร้อยลำนี้ใครพร้อมจบผม แปดหมื่นห้าพัน บาทโหลดจัดทรงให้แล้วนะล้อแม็ก ที อี สามสิบเจ็ด ระบบแอร์คันนี้ผมทำให้ใหม่แล้วฟิล์ม หกสิบเปอร์เซ็นต์รอบคัน เป็นแฮชแบ็กห้าประตูน้ำเงินเดิมโรงงานนะใครหาอยู่มาดูจ้าเจ้าของเดิมไล่เบาไว้นะ สีสันผมให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ช่วงล่าง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ภายใน เจ็ดสิบ นะ ใครหาอยู่มาดูทดลองขับทดลองขี่ได้ได้มาแล้วหนึ่งลำนะ สีน้ำเงินเดิมโรงงาน เม็ดอาร์คสี่บานเดิมหน้าเดิมท้ายเดิมนะ แปดหมื่นห้าพัน บาทโลโก้เฮดแดงหน้าหลังเรียบร้อยทรงสวยทรงซิ่งๆเลยนะ ใครอยากได้มาเอาจากแจ๊ส จี ดี ศูนย์สี่ เป็นไง เครื่องเดิมๆ นิ่งๆ จากเบ้าชงเบ้าโช้คเดิมนะน็อตฝากระโปรงเคยกระดิกเพราะเจ้าของเดิมเคยเก็บสีมาแต่เป็นฝากระโปรงเดิมแท้นะคานน่งคานหน้าเดิมทั้งหมดจ้ะหน้าเดิมท้ายเดิมเม็ดอาร์คสี่บานเดิมใครอยากได้แจ๊ส จี ดี ศูนย์สี่ ลำนี้ทักหาผมไปเลยหรือเบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า ห้า แปด หก เจ็ด หนึ่ง วันนี้ไปก่อนขอบคุณครับ